ขอบคุณที่เข้ามาชมเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่สายลุงนะ เห็นบ่สายลุง ฝนตกห้ำผ่อนเข่า หลายคนเกี่ยวเข่ามื้อนี้ บอนไปขายเครื่องกับป้าโต เฮ็ดโลด ฝนตกฟ้าแจ้ง สายลุงพี่น้องพุ่นน่ะเป็นสายลุงเลยถือว่าแห้งเติบได้เนี่ย อืม เฮ้ยฝนย่อยอยู่ แห้งเติบ อันนี้ทิศตะเวนตกอันนี้นะ แห้งเติบมีลมพร้อม อืม ขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามา อ่าชมเนาะ เด้มันกาค่อยๆอันนั้นไปแล้ว เนาะ ท้องฟ้าเป็นวงสายลุงเลย
เริ่มจางมันจาง มันจางลง
อืม แต่ว่าประมาณสำนี้สองวันแล้วมันตก ประมาณบ่าย สาม แล้วก็ห้าโมงหกโมง สามมื้อแล้ว ห้าโมงหกโมงแล้วก็ อยู่ในระยะนี้แหละ เพราะว่า กรมอุตุนิยมทางอ่าประเทศไทยเพิ่นรายงานเนาะสภาพอากาศแต่ละวัน ไทยก็ติดตามแต่ว่ามื้อนี้มันตอนเช้าพัด ท้องฟ้าเปิดเนาะบ่ค่อยมีเมฆก็เลย เห็นประชาชน เขาเกี่ยวข้าว ก็ขายเครื่องมื้อนี้ก็ขายดีเนาะ ขายดีขายดี คือว่า งานเข้าแล้วพวกเกี่ยวข้าวมื้อนี้ แต่ว่ามันก็หยุดเลยได้แล้วก็ได้หยุดเลย หรือว่ามันสิมาอีกบ่รอบใหม่เนาะ อันนี้เราก็ยังบ่นะ ขอบใจเด้อที่เข้ามารับชม จังได๋เฮาสิขึ้นสู่ อ่าโดรน โดรนถ่ายลงมาเป็นเป็นวิวเนาะ
โดนไม้ไผ่
โดรนโดรนไม้ไฟ ไม้ไผ่บ้านไม่ไม่ ไม้ไผ่ตามธรรมชาติเฮาเลยมัดโทรศัพท์ขึ้นพี่น้อง เนาะ แต่มันจะจะได้อ่า บรรยากาศวิวธรรมชาติ อ่า
มัดใส่
อ่าหนทางเนาะ เฮามัดมัดมัดโทรศัพท์นะขึ้นไป ได้วิว วิวสวยๆ ให้ อ่าหลายคน เออ อันนี้ตะเวนค่อยค่ำแล้ว เนาะ ตะเวนค่อยค่ำมาแล้ว จังไดเฮาจังสิขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อให้เห็นบรรยากาศยามค่ำ อ่าของอ่า อ่าพี่น้องชาวลาวเฮา เขต ซอยห้าเนาะซอยห้าบ้านไชยเพชร อ่าเมืองหรือว่าอำเภออุทุมพร อ่าจังหวัดสะหวันนะเขตหรือว่าแขวงสะหวันนะเขตเนาะ บรรยากาศ ฝนฝนหยุดแล้ว จะให้เฮาขึ้นให้เบิ่ง เนาะ
คุณเลยกำลังแดดออก
ถือว่าโดรนเฮาแบบแบบทันสมัย เออ